ทักมาก่อนทุกที ฉันก็ตอบทั้งปี แต่อยู่ดีๆก็หายไป
สวัสดีค่ะ เอ้ยจิรัชจากช่อง YouTube Mass Music ค่ะ เฮ้ย ถอดสายชาร์จโทรศัพท์อ่า ชอบวาดรูปค่ะ ไม่ชอบตัวเองเอาไม่ได้ แล้วก็คิดกัน ชอบที่ตัวเองรักเพื่อนค่ะแหม ลิปกลอส ถ้าแอบเอาบัตรมาทาปากได้ไหม ไม่ได้ ได้เหรอ งั้นเอาเราเลือก blush on ค่ะ เพราะว่าทาได้แก้มแล้วก็ทาได้ปากด้วย คิดว่าเราเป็นคนแบลค่ะ
แล้วจริงๆเราเป็นคน
แบดค่ะ <laughs> และเราเป็นคนแบบว่า อย่างเงี้ยแหละ เราเป็นคนปกติแบบไม่ได้แบบเหมือนเหมือนเพลงเราที่แบบดูเป็นน่ารักน่ารักขนาดนั้น feel แบบ feel เมาส์อะไรอย่างเงี้ยชอบพูดอย่างงี้ แมลงสาบค่ะ ไม่กล้าบี้ด้วย ไม่กล้าแม้แต่จ้องตากัน คือต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย ห้า เมตรขอ Hurt New Jeans ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ Taylor Swift Sparkfly คนแล้วก็ดอกไม้ค่ะ ชอบ portrait คนแล้วก็เป็นคนชอบดอกไม้แห้ง ถ้าตอนนี้ ยูค่ะ ยู ยังเป็นเพลงแอบรักค่ะ เฮ้ย ไม่สมหวังซะดี ชื่อเพลงว่าชอบชะมุด Romantic Killer ค่ะ Taylor Swift ค่ะหุยฝันไกลมาก จะไปให้ถึงค่ะ ทำเบื้องหลังละครเวทีค่ะ หว่านซื้อหวยอีกหลาย ๆ ใบค่ะเพื่อถูกอีกรอบ เออ อ๋อหอนี่ก็ว่าต่อไว้แล้วนะ แต่จะไฮโซอย่างกับนินจาไม่บอกซีโยนะละอุตส่าห์ส่งทอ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 ไปไม่คิดแล้วนะ ส่งไปดอกไปก็ถือจะแก้นี่ยังไม่ทันใช่ปะห้าไหม หก ไม่เป็นไรหนึ่งวิเองโห มีใครเคยฟังเพลงนินจาแล้วไหมคะ ใครฟังแล้วก็คอมเมนต์มานะคะ